สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับปุ้มปุ้ยสไตล์สำหรับวันนี้เราก็มีข่าวสารและคอมเมนต์กีฬาวอลเลย์บอลจากทางสื่อเวียดนามมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ซึ่งได้มีเพจกีฬาวอลเลย์บอลเพจหนึ่งที่มีผู้ติดตามหลักแสนคนนะคะ ได้โพสต์ข่าวที่เกี่ยวกับทีมนักตบสาวไทยของเรา โดยมีเนื้อหาดังนี้ค่ะ ในขณะที่เรายังฝันถึงชัยชนะเหนือทีมชาติไทย สาวเพื่อนบ้านเพิ่งสร้างความสั่นสะเทือน และทำให้เพจข่าววอลเลย์บอลชั้นนำของโลกต้องสรรเสริญ โดยชัชชุอรเป็นชื่อที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดด้วยคะแนน 33 คะแนน ร้ายกาจมากสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ซึ่งหลังจากที่เพจโพสต์ข่าวนี้ก็ได้มีแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามจำนวนหนึ่งมาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์นี้ พวกเขาจะคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง เราไปรับชมกันเลยค่ะ โดยความคิดเห็นคนแรกเข้ามากล่าวว่า อ่อนแอก็แพ้ไป คุณจะมีผู้สนับสนุนเข้ามาได้อย่างไร ถ้าไม่ได้ร่วมแข่งขัน เรามาเรียนรู้ว่าในบางมุมคนเวียดนามอ่อนแอมาก ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยอ่อนแอ หลังจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีชาวเวียดนามอีกคนมาตอบว่า ประเทศไทยอยู่เหนือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มา10 ปีแล้ว เวียดนามทำได้แค่1เซตจากพวกเขา และเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับว่า ช่างหัวมันสิ ลืมประเทศไทยไปเถอะ คอมเมนต์ต่อมาเข้ามากล่าวว่า การลงทุนที่ดี ย่อมได้รับผลตอบแทนที่ดี กับทีมชุดนี้ของไทยอีกพันปี เวียดนามก็ตามไม่ทัน คนต่อมาก็ได้กล่าวว่า ที่บอกว่าเวียดนามใช้เวลาไม่นานก็จะตามไทยทัน อย่าฝัน เมื่อเดือนที่แล้วใครได้ดูถ่ายทอดสดทาง VTC 3 น่าจะรู้ว่าทีมสาวไทยนั้นยอดเยี่ยม คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า เมื่อตอนซีเกมไทยให้เกียรติเจ้าภาพ จึงยอมให้1เซต ทำให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคิดว่าความแข็งแกร่งใกล้เคียงกับทีมไทย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ทั้งวอลเลย์บอลชายและหญิง เวียดนามต้องฝึกเพิ่มเป็น2เท่า เพื่อรับมือกับประเทศไทย ตำแหน่งอื่นๆไม่ได้ด้อยไปกว่ากันมาก ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ก็ได้มาประชดประชันทีมชาติของตัวเองว่า เวียดนามเราแค่ฝันที่จะไปเพื่อความสนุก คอมเมนต์ต่อมา ได้มากล่าวว่า ทางฝั่งจีนได้ริเริ่มให้ทีมวอลเลย์บอลหญิง และทีมฟุตบอลหญิง แข่งกับทีมชาย ซึ่งผลที่ได้นั้นน่าพอใจมาก เวียดนามสามารถเรียนรู้สิ่งนี้ได้ ความคิดเห็นของคนต่อมาค่ะ การดูพวกเธอพลิกกลับมาชนะได้นั้น มันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก และคนต่อมาได้เข้ามากล่าวว่า สาวไทย ความสามารถสูง โดยรวมผู้เล่นในตำแหน่งต่างๆ ฝีมือพอๆกัน สาวเวียดนามแทบไม่มีโอกาสได้จากไทยถึง2เซต เรื่องที่จะเอาชนะไม่ต้องพูดถึง จากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีคนมาตอบว่า ได้สิเพื่อน ชนะรางวัลกระชับมิตร เมื่อทีมไทยส่งทีมยูลงแข่ง ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่า เมื่อคุณลงทุนด้วยใจ แล้วเอาแต่คิดว่าจะเอาชนะประเทศไทยได้อย่างไร เมื่อไม่ยอมลงทุน เอาแต่ฝัน เอาแต่หวังก็ไม่มีทางเอาชนะได้ เพราะการเอาชนะด้วยโชคมันไม่ได้ผล มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาค่ะ การแข่งขันที่น่าดึงดูด และผลงานที่ยอดเยี่ยมโดยคนไทย แล้วคนต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวว่า ยอมรับเลยว่าชัชชุอรนั้นมีเทคนิคที่สูง และมีความแข็งแกร่งมาก ไม่ใช่แค่นั้นนะ แต่ยังสวยอีกด้วย แล้วก็มีผู้มาตอบความคิดเห็นนี้ว่า มีการเล่นที่หลากหลาย ทั้งซ้ายขวาบนล่าง และทัชบอล ไม่เหมือนพิมพิชยา หมายเลข 16 ที่โดนตุรกีจับไพ่ได้ และถูกเปลี่ยนตัวออก ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เป็นไปได้ไหม ที่พวกเธอจะเอาชนะโปแลนด์ ก็ได้มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า พวกเธอเอาชนะได้แน่นอน ขนาดตุรกีอันดับสูงกว่าโปแลนด์ พวกเธอยังเอาชนะได้ ความคิดเห็นถัดมาค่ะ แนวทางการเล่นคือกุญแจสำคัญ ทีมตุรกีมีความแข็งแกร่ง และทีมไทยก็มีความมุ่งมั่น และมีการเล่นที่ยุติธรรม คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ขอแสดงความนับถือ และขอแสดงความยินดีกับทีมนักตบสาวไทย ความคิดเห็นถัดมาค่ะ ชัชชุอรน่ะ เธอช่างน่ารัก คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ต่อโพสต์นี้ว่า นี่คือความกล้าหาญของสาวไทย ที่เวียดนามตามไม่ทันเป็นพันๆปี ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ชัชชุอรคือที่สุดจริงๆ ฉันชอบเธอมาก แล้วคนต่อมากล่าวว่า แต่ฉันคิดว่าพรพรรณคือที่สุด คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ทำไมถึงคิดว่าเวียดนามจะมีโอกาสชนะไทย ขนาดจ้างโค้ชจากต่างประเทศยังเอาชนะไม่ได้เลย คนต่อมาได้กล่าวว่า ปฏิเสธความพยายามของนักกีฬาไทยไม่ได้เลยจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ประเทศไทยน่ะเคยเป็นแชมป์เอเชียนะ ไม่ธรรมดาจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวถึงชัชชุอรว่า ชัชชุอรอายุแค่ 22 ปี แต่ลูกตบจากเส้น 3 เมตร มันเหนือระดับเอเชียไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่า ศักยภาพของเวียดนามต้องบอกว่าเหนือกว่าไทยแลนด์ แต่ที่เราตามหลังพวกเขามาก เพราะในเวียดนาม คนที่โง่เขลาและหลอกลวง ถูกสร้างให้เป็นผู้นำโดยอัตโนมัติ แล้วก็มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายค่ะ สิ่งแรกที่เวียดนามต้องทำคือ ต้องยกเลิกรายการ VTV และมุ่งเน้นลงทุนเพื่อไปฝึกในต่างประเทศ เข้าร่วมการแข่งขันกับพวกเขาทุกรายการ เท่าที่จะทำได้ แพ้มากๆ สักวันก็ต้องมีวันชนะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับคอมเมนต์ในวันนี้ หากเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของเรา คอมเมนต์ทั้งหมดแปลด้วยโปรแกรมแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ